สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว กระเป๋าคาดอกนะคะ Coach Belt Bag ตัวฮิตนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น slim กว่ารุ่นแรกๆที่ออกมานะคะ แล้วก็ขายดีในหมู่สาวๆมากเลยค่ะ ด้วยความ slim ตัวนี้ ใส่ใช้แล้วก็จะดูเซ็กซี่แล้วก็เท่ไปด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูรูปลักษณ์กันนะคะ รุ่นนี้นะคะ เท่าที่เห็นสินค้าเข้ามาที่ร้านนะคะ ก็จะเป็นสองสีก็คือเป็นสีดำเทา ลาย signature ลายสีกับสีน้ำตาลคาราเมลอีกสีหนึ่งนะคะ ที่เข้ามา ค่ะ คราวนี้มาดูรูปลักษณ์นะคะ ตัวนี้อะไหล่จะเป็นสีลมเหมือนอะไหล่รมดำนะคะ ไม่ใช่สีเงินนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นรมดำในส่วนของตัวรหัสนะคะ นี่ค่ะ สายนะคะ ยาวขนาด ปรับระดับได้นะคะ เราสามารถที่จะปรับมีตัวปรับอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับระดับได้เลยค่ะ ตอนนี้ตัวช่องการใช้งานของเขานะคะ ก็จะมีสองช่องใหญ่ๆนะคะ ช่องแรกนะคะ ก็จะเป็นช่องใหญ่ช่องโล่งนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ด้านในก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ของได้ แต่ใส่กระเป๋าเงินใบยาวไม่ได้นะคะ รุ่นนี้จะเหมาะกับกระเป๋าเงินใบสั้นมากกว่า นี่ค่ะ เทียบให้ดูนะคะ อ่า ถ้าเป็นกระเป๋าเงินใบสั้นหรือสามพับใบ ใบกลางเนี้ยค่ะ ใส่ได้ สบายค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ช่องที่สองของเขานะคะ ก็คือจะเป็นช่องแนบลำตัวค่ะ เหมาะกับใส่ของมีค่าโทรศัพท์มือถือนะคะ ตัวนี้ก็จะสะดวกค่ะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ด้านในก็จะเป็นซับผ้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหนัง ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวอะไหล่นะคะ จะเป็นอะไหล่รมดำนะคะ ตัวนี้ สีออกดำนะคะ ไม่ใช่อะไหล่เงิน ไม่ใช่สีทองนะคะ ค่ะ กับโทรศัพท์รุ่นพัดนะคะ ใส่ได้สบายเลยค่ะ ทั้งสองด้าน ทั้งสองช่องเลยนะคะ ใส่ได้มีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น iPhone รุ่นพัดนะคะ ใส่ได้แน่นอนค่ะ มีพื้นที่เหลือค่ะ ค่ะ สำหรับท่านใดที่ชอบนะคะ ยังสามารถสั่งได้นะคะ ตอนนี้ยังมีของเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะคะ สำหรับตัวคาดอกตัวนี้ค่ะ สีน้ำตาล คาราเมลก็สวยอีกแบบนึงค่ะ ตัวนี้ก็จะดูเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ แล้วยังไงมาติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะเอารุ่นไหนมารีวิวมาฝากกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ